สวัสดีครับ พบกับช่อง Daddy Vespa นะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอคลิปรถเข้าใหม่ 1 คันนะครับ วันนี้พาชมในรุ่น Primavera 150 คันนี้เป็นโฉมไฟหน้าไฟท้าย LED นะครับ รถปี 2020 นะครับ จดทะเบียน 2564 2021 นะครับ สวย ๆ เลยฮะ สีน้ำเงินตรงเล่มนะครับ คันนี้เจ้าของเก่าเก็บสีมาใหม่ทั้งคันนะครับ รถไม่เคยชนนะครับ สีใหม่ขัดสีให้ใหม่นะครับ เพิ่งออกจากอู่เลยนะฮะ สวย ๆ เลยฮะ ริ้วรอยแทบไม่มีนะครับ ยางเปลี่ยนใหม่หน้าหลังนะครับ เป็น Pirelli Angle นะฮะ ทั้งคู่นะครับ ของแต่งนะครับ มีตัวชิวหน้าให้นะครับ มีกริลแต่นะครับ ลายธงชาติอิตาลีให้นะครับ ยาง Pirelli Angle ใหม่ ๆ เลยนะฮะ ให้ดูรถรอบๆคันนะครับ ไฟหน้า LED นะฮะ ของแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เบิกให้ใหม่นะครับ พักเท้าคนซ้อนนะครับ เป็นของแต่งนะครับ เครื่องยนต์ iget นะฮะ ตัวนี้ตะแกรงหลังพับได้นะครับ มีตัวล็อกโลโก้เวสป้าให้นะครับ ไฟท้าย LED ไฟหน้า LED เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ พาชมเอกสารนะครับ ภาษีหมด 69 นะครับ รถปี 2020 Primavera นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ตรงเล่มนะครับ ทะเบียนกรุงเทพนะครับ คันนี้เอกสารครบนะครับ ชุดโอนครบ เครื่องเดิมโรงงานนะครับ มาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ กุญแจมีให้ 2 ดอกแท้นะฮะ ตัวรวม master นะครับ มาดูเลขไมล์กัน เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ 4,000 โลนะครับ คันนี้แจ้งเบื้องต้นนะครับ เจ้าของเก่าแจ้งมาว่ารถวิ่งจริง 14,000 โลนะครับ ผมแจ้งใช้งานจริงนะครับ ไมล์นะครับ เปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นไมล์มือ 2 ซื้อตอน 4,000 โลนะครับ วิ่งไปได้ประมาณ 100 กว่าโลนะครับ ไมล์เดิม 14,000 โลนะครับ เปลี่ยนเนื่องจากนะครับกรอบกระจกเขาร้าวนะครับ กรอบกระจกไมล์เดิมร้าวนะฮะ เจ้าของเลยซื้อมือ 2 มาใส่นะครับ เดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้นะครับ ว่ารถวิ่ง 14,000 โลนะครับ คร่าวๆตามนี้นะครับ สวยๆเลยฮะกับสีน้ำเงินใหม่นะฮะ มา test ระบบไฟกันนะครับ เปิดไฟนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ระบบ Daylight ซ้ายขวาติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าซ้ายขวานะครับ คันนี้ผมเปิดจำหน่ายไม่แพงนะครับ เปิดจำหน่ายอยู่ที่ 60,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ 69,500 นะครับ รับแลกเทิร์นนะครับ มาดูชุดท้ายกันบ้างนะครับ ไฟท้ายนะครับ เป็นระบบ LED ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดครบนะครับ ไฟเบรก1ดวง 2 ดวงติดครบนะครับ แตรใช้งานปกตินะครับ สวยๆเลยฮะกับ Primavera 150 สีน้ำเงินใหม่นะครับ เข้าชมรถได้ที่ถนนชัยพฤกษ์ปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลจะส่งให้ฟรีนะฮะนัดหมายพูดคุยกันได้นะครับ รับแลกเทิร์นนะฮะ นัดหมายเข้าชมรถได้ที่เบอร์ข้างต้นนะครับ มีเบอร์เดียวนะฮะ0641105011 ใช้ในการโทรคุยแล้วก็จองรถนะครับ ถ้าเบอร์อื่นไม่ใช่นะครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปรีวิว Primavera 150 โฉมไฟหน้าไฟท้าย LED นะครับ ไว้พบกับรถสวยๆในคลิปต่อๆไปเวลารถเข้าใหม่สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ